ชาวบ้านครับผมมารับใช้ท่านอีกแล้ว ส่งเสียงเจ้าเรื่อย
วันนี้เสนอตอนลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตในนาด้วยเทคโนโลยี
ถึงพี่จะเป็นชาวนาน้องไม่ต้องกลัวว่าพี่จะอับจนขอให้พี่ขายข้าวเสียก่อนขอให้พี่ขายข้าวเสียก่อนพี่จะ
ช่างคิดคิดทำเครื่องหยอดเมล็ดข้าวในนาที่สามารถลดต้นทุนเมล็ดข้าวได้ถึง 20 กิโลกรัมต่อไร่และได้ทำการทดลองหยอดข้าวนี้ด้วยเครื่องหยอดแทนแรงงานคนไม่หวานไม่ดำ 5 เดือนผ่านไปไวราวโกหกข้าวหอมมะลินาหยอดด้วยเทคโนโลยีเครื่องหยอดก็สุกเหลืองสะพรั่งรอการเก็บเกี่ยวแล้วช่างสวยงามอะไรเยี่ยงนี้ จากนั้นรถเกี่ยวก็ลงแปลงนาเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็เกี่ยวจากนั้นถ่าย เอาไปให้รถอีแตนเขาว่าเมื่อเมล็ดข้าวไม่แน่นเกินต้นข้าวจะแตกกอดีแข็งแรงให้น้ำหนักรวงและเมล็ดข้าวเพิ่มขึ้นชม.เชื่อไหมมช.ไม่เชื่อ ถ้าเชื่อจะทำอย่างไรคำตอบคือไปเกี่ยวข้าวจากนาหวานมากำหนึ่งเอามาชั่งจากนั้นไปเกี่ยวข้าวจากแปลงนาหยอดด้วยเครื่องมากำหนึ่งชั่งผลปรากฏว่าน้ำหนักของข้าวจากนาหยอดมากกว่า1 เท่า นี่ไม่ได้เป็นบรรทัดฐาน 100% นะครับเราชั่งเอาเท่าที่เห็นเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเอามาตรฐานจริงๆมันต้องไถเป็นแปลงใช่ไหม
ต้อง ครับ1 ตารางเมตรด้วยกัน
1 ตารางเมตรด้วยกันเนี่ย นั่นแสดงว่าข้าวที่ปลูกด้วยเทคโนโลยีจากเครื่องนาหยอดได้ผลดีกว่า สรุป ได้ว่านะครับข้าวที่ หยอดด้วยเครื่องเทคโนโลยีนะครับ น้ำหนัก มากกว่าประมาณสัก 50% นะครับ บริษัทผู้เอาเครื่องมาจัดแสดงมิได้หวังว่าจะขายเครื่องให้ชาวนาแต่ให้คิดกันเอาเองว่าเมื่อใช้เทคโนโลยีแล้วต้นทุนลดผลผลิตเพิ่ม ซึ่งทั่วโลกก็เป็นแบบนี้อีกทั้งเครื่องจักรเหล่านี้เมื่อเกี่ยวข้าวแล้วก็สามารถหยอดเมล็ดทานตะวันทำเป็นทุ่งทานตะวันเพื่อการท่องเที่ยวได้ เป็นเครื่องหว่านปุ๋ยได้เป็นเครื่องพ่นน้ำประหยัดแรงงานคนในยุคที่ขาดแรงงานเยี่ยงนี้ ช่วยอย่างเดียวช่วยเรื่องตลาดได้ไหม ชาวนายังพร้อมใจผลิตข้าวไทยให้ครองโลกา โป๊ะเชะโดนใจโป๊ะเชะโป๊ะเชะโดนใจโดนใจพอเราสรุปแบบ
โปรดช่วยผมให้สมหวังให้มีชื่อดังอีกครั้งเถิดคุณ
คำรณหว่างหวังศรีเกษตรโลกเกษตรเรากับเทคโนโลยีลดต้นทุนแล้วเพิ่มผลผลิตของเขาคนประโคนชัยบุรีรัมย์